วันนี้จะพามาร์กหน้า ของอันนี้เป็น Beauty อะไรอะ
โอ้ยหนูอยากจะท้าจังเลย
My Beauty Diary กลิ่น Apple เป็น Apple Polyphenol Mask Oil Control and Pore Pore Constricting อ่าสำหรับควบคุมความมันแล้วก็กระชับรูขุมขน เป็นคนที่รูขุมขนกว้าง หน้าไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่ว่า รูขุมขนกว้างมาก กล่องหนึ่งจะมีทั้งหมด สองแผ่นด้วยกันสีเขียวเป็นซองแบบนี้ อ่า ด้านหลังก็จะมีบอก สรรพคุณต่างๆนานา เขามีด้วยกันหลายสูตรก็ลองไปดูเอาเองละกันว่าใครเหมาะสมกับอันไหนนะ สำหรับอันนี้ วันนี้มาร์กวันนี้มาร์กหน้าเพราะว่าขัดหน้ามาแล้ว ล้างหน้าเสร็จขัดหน้า ขัดหน้าเสร็จก็ต้องมาร์ก <coughs> ใช้ยังไง
อยากดูอีกตอนแล้วอ่ะ
อืม เขาบอกว่าหลังทำความสะอาดผิวหน้านำแผ่นมาร์กวางไว้บนใบหน้าทิ้งไว้
หนึ่งล้าน
ยี่สิบถึงสามสิบนาที แล้วค่อยดึงออก อืม มีแผ่นพลาสติกมาด้วย
ขอรู้ได้ไหมคะแม่
อ่า ค่ะ อ่ะ อ่ะ แบบนี้นะ <coughs> นี่ อันนี้จะมีพลาสติก มาร์กเลย
เฮ้ยมันหน้าผีเลยอ่ะ
เหมือนไหม
เย็นไหมหรอ
หืม
เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
หนูขอจับหน่อยนะ ทำไมด้านทำไมมันด้านนอกมันร้อนอ่ะ
อืม แต่ข้างในเย็นค่ะ
ขอจับด้านในได้ไหมคะ
อืม
เนี่ย
อ่ะ อ่ะ จะเย็นเย็นหอมเป็นกลิ่น apple apple เขียว
เรา apple แดงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีแต่ apple เขียวทั้งสองซองใช่ไหมคะ
ใช่ อืม ที่เหลือก็เช็ดเช็ดถูถู อืม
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 อยากแกะ
อืมแกะทำไม
อยากแกะ
ไม่ต้องแกะ
ทำไมอ่ะ
เอาไว้อย่างนี้แหละ ก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาที อ่า อ่า เขาบอกว่ามันจะมีสาร ในเนื้อครีม สกัดด้วย สกัดจาก apple ดอกคูระหงและมะนาว ทำให้หน้าสว่างใส ผลัดเซลล์ผิวเก่าออก อืม แล้วก็มีคอลลาเจน
คอลลาเจนแบบว่า
ในผิวได้รับการฟื้นฟูใหม่
คอลลาเจนแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน
คอลลาเจนแบบดีเหรอ
ไม่รู้นะว่าเอาพลาสติกออกไหม แต่ บางคนเขาก็ไม่เอาออกเอาไว้อย่างนี้แล้วกัน
คอลลาเจนแบบเหยียบเหรอ
เอาเป็นว่าก็สุดท้ายก็เอาพลาสติกออก เพราะว่ามันไม่กระชับกับใบหน้า ถึงเวลาแล้วก็จะดึงออก เอ้ยจะดึงให้แม่ไหม เอ้ย จะเอาออกให้แม่ไหม
เออ
อ่ะ
อืมแกะเลย
เอาแล้วดึง โอเค ขอบคุณค่ะ
เออหน้าทำไมหน้าแม่สวยจังเลย
อืมออกมาแล้ว จริงเหรอคะ เขาบอกว่าเอาออกมาแล้วก็ให้นวด
หนูขอนวดได้ไหม
ไม่ได้แม่ทำเองดีกว่า
เพราะว่าหนูนวดไม่เป็นหรอก
ใช่ มันเย็นหน้ามาก
เดี๋ยวหนูหนาวมือเหรอ
ๆ ค่ะ ไม่รู้ว่ารูขุมขนกระชับเพราะว่าความเย็นหรือเปล่า
ขอจับหน่อยนะ
อืม
เฮ้ย
เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย หน้าก็เย็นด้วย ก็ทาทาทาไป ก็รอให้มันซึม แล้วก็เดี๋ยวดูว่าทำยังไงต่อ อ๋อ แล้วค่อยไปทาครีมบำรุงตามปกติ ต้องรอสักพักให้ซึมก่อน ก็บอกว่าเพื่อผลลัพธ์ที่ดีให้มาร์ก
ขอท้าให้แม่ได้ไหม
สัปดาห์หนึ่งก็ สองถึงสาม ครั้ง ก็คือต้องซื้อมาสัปดาห์ละสองกล่อง
หนูขอท้าให้แม่
เพราะหนึ่งกล่องมีอยู่สองแผ่น ก็เดี๋ยวลองทำดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้มันก็ยังยังเย็นๆหน้าอยู่
แม่บอกหนู
บอกวิดีโอ เอาไว้ได้ผลลัพธ์ยังไงจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ